สวัสดีครับ เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับแล้วครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ สวัสดีวันเสาร์วันหยุดของเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับวันหยุดนี้ครับแน่นอนว่าวันนี้เลขเด็ดที่นำมาฝากกันนะครับจะเป็นเลขเด็ดรัฐบาลไทยให้เพื่อนๆได้เตรียมตัวกันนะครับสำหรับงวดหน้าวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ยังมีฮานอยในช่วงเย็นให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับจะเป็นเลขเด็ดตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับเลขเด็ดเลขแรกที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันครับต้องเลขเด็ดเลขนี้เลยรัฐบาลไทยแม่น้ำหนึ่งครับวิ่งรูดเจ็ดนะครับตามด้วยเลขสองตัวเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้าครับเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งงวดหน้านี้จดไว้ให้ดีเลยสำหรับรัฐบาลไทยต้องห้ามพลาดครับ ไปกันต่อที่ฮานอยฮานอยพิเศษเน้นเก้ารองห้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด ศูนย์ห้า สองห้า สี่ห้า แปดห้า ต่อกันที่ฮานอยปกติเน้นสามรองห้า สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า ต่อกันที่ฮานอย วี ไอ พี เน้นหนึ่งรองเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด ศูนย์เจ็ด สามเจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด นี่คือเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับใครชื่นชอบเลขเด็ดตัวไหนจดไว้ให้ดีเลยทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็หวยฮานอยนะครับในวันนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งจดไว้ให้ดีครับสำหรับวันนี้เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ